สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำพริกป่นกันค่ะ เลือกพริกนะคะที่สะอาดนะคะไม่ขึ้นราค่ะนำมาอบนะคะด้วยหม้ออบนะคะลมร้อนนะคะ เพื่อไล่ความชื้นนะคะ อุณหภูมินะคะอยู่ที่นะคะ เจ็ดสิบ องศานะคะ สี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาอบต่อนะคะ ด้วยอุณหภูมินะคะ สองร้อยนะคะ ยี่สิบห้า องศานะคะ นานประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ จนกว่าพริกนะคะจะสุกนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ตอนนี้นะคะพริกแห้งนะคะใกล้ได้ที่แล้วค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ พริกป่นนะคะนำไปปรุงอาหารนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูลาบน้ำตกนะคะ ปรุงในเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ราดหน้านะคะ ทำน้ำพริกทำแจ่วค่ะ ตอนนี้นะคะพริกป่นนะคะได้ที่แล้วค่ะ รอให้พริกเย็นนะคะ เราจะนำพริกไปปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เท่าที่ต้องการเลยค่ะ เราก็จะได้พริกป่นนะคะที่กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทานได้นานหลายเดือนเลยค่ะ นำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ เป็นอีก เครื่องปรุงชนิดหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะในบ้านค่ะ การเก็บรักษาพริกป่นนะคะ เก็บในที่แห้งนะคะ ในภาชนะที่ปิดสนิทนะคะ ไม่ให้มีความชื้นค่ะ พริกป่นเรียบร้อยแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เป็นพริกป่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พริกป่นสะอาดนะคะ ปราศจากสิ่งเจือปนค่ะ นี่นะคะพริกป่นค่ะ บรรจุในขวดนะคะ สะดวกในการใช้งานค่ะ ท่านไหนนะคะสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่าน